สวัสดีครับ สวัสดีทักทายวันหยุดทุกคนนะครับ พามาชมบรรยากาศบนหลังคากันบ้างครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นหลังคาแบรนด์ไวนิลท้องเรียบของ VG Snowroof Pro ครับ หลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเห็นหัวสกรูแบบนี้นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับทุกคน คือเราต้องมีฝาครอบอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าแบรนด์ VG Snowroof Pro เขาออกแบบมาเป็นอย่างดีครับ เพื่อเก็บหัวน็อตแล้วก็ป้องกันการรั่วซึมระหว่างแผ่นได้ดีมากครับ หลังจากถ้าเป็นไวนิลแผ่นรุ่นเก่าๆครับที่เคยใช้ผ่านมา ก็จะมีลูกค้า complain ตลอดนะครับ ว่ามีน้ำหยดระหว่างแผ่นรั่วกลางแผ่นอะไรเงี้ยครับ ถ้าใครยังไม่เคยเจอก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ แต่ผมทำหลังคามา ก็เจอหลาย ๆ เคสนะครับ ที่ลูกค้า complain มาว่าทำไมหลังคามีน้ำหยดกลางแผ่นหรือว่า คือพวกนี้มันโดนความร้อนแล้วมันบิดตัวนะครับ สมมุติถ้าอากาศเย็นแล้วเวลามันคืนตัวมันจะไม่คงที่เท่าไหร่ทำให้ฝนสามารถเล็ดลอดลงไปได้กลางแผ่นครับ ตรงนี้ วี จี เขาออกมาดีมากครับสำหรับเก็บหัวน็อตด้วยแล้วก็กันรั่วซึมระหว่างแผ่นด้วย ถือว่าโอเคมากเลยนะครับของ VG Snowroof Pro รุ่นนี้ที่ทำออกมา เราก็จะทำการติดตั้งฝาครอบให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรมากก็คือไล่ไล่ตัดฝาครอบตามความยาวขนาดที่ตัดมาแล้วก็มาไล่ครอบระหว่างรอยต่อแผ่นที่เป็นสกรูยึดนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วเราก็จะไม่เห็นหัวน็อตเลยครับ เยี่ยมมากเลยครับ โอเคครับผม
บ่